วันนี้เราจะมาวาดรูปกัน เราจะวาดรูปคนนะ เดี๋ยวเราไปวาดแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้ว นี่รูปคน นี่รูปคนนะ ต่อไปจะเป็นรูปจะให้ทุกคนเลือกวิกผมแล้วเราจะวาด ระหว่างหนึ่งกับสองกับสามแต่เราจะวาดตอนจบคลิป ได้เหรอวะ วาดตอนทำคลิปใหม่แล้วกัน ตอนเธอเล่นของใส่มา นี่ใครที่อยากเห็นหน้าสดเรา หน้าสดเราเองไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลยเลย ตอนเธอเล่นของ ตอนเธอ ถ้าใครเลือกหนึ่งให้เขียนคำว่า ให้เขียนจอจานแล้วก็จุด ใครเลือกสองให้เขียนออ่างแล้วก็จุด อันสุดท้ายปอปลาแล้วก็ จุดถูกแล้ว ใครเลือกอันไหนนะบอก ดู เลือกเลยเลือก สำหรับคลิปเราก็จบแค่นี้นะจ๊ะบ๊ายบาย